คัญเหมือนกันนะครับ ซึ่งเรามีการเตือนภัยมาตลอดเรื่องของขบวนการ call center ที่โทรมาแอบอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐบ้าง และบอกว่าปลายสายเนี่ยคุณเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
ค่ะ
นี่คนดีครับแบบว่าผมพอฟังไปแล้วเนี่ยตกใจต้องการให้ตรวจสอบไง ต้องการแสดงความบริสุทธิ์ใจอ่ะก็เลยพลาดฮะเสียหายไปเป็นล้านนะ อีกคนนึงครับคือว่าเขาก็ทำมาค้าขายอยู่ มีคนแอบอ้างเป็นสรรพากรโทรมาฮะแล้วก็ต้องให้ทำการตรวจสอบอีกละ เสียหายไป 2 ล้านครับสองเรื่องนี้ฮะเสียหายไปราวๆ3 ล้าน เรื่องนี้จะมีทางออกอย่างไร ติดตามจากคุณอุษาเอี่ยมสุวรรณนะครับ
อ๋อพอดีไอ้ อยู่นอกอยู่
ตรงเนี้ยเรายังดำเนินการอะไรไม่เสร็จเลยนะหมวดนะ
นะ
นี่เป็นคลิปหลังจากที่อดีตตำรวจนายหนึ่ง
ก็ตรง
ถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรเข้ามาให้โอนเงินซ้ำ
มาเนี่ยก็คือที่ว่าส่งตรวจสอบเนี่ย
หลังก่อนหน้านี้ถูกหลอกให้โอนเงินไป 1ล้านบาท
มันมีแค่บัญชีเดียวเลยเนี่ย มันเลยตั้งหลายบัญชีที่ยังไม่ได้ส่งตรวจสอบเลยเนี่ยผมก็รอติดต่อหมวดเนี่ยให้ได้เนี่ย
เออ
อดีตตำรวจเล่าให้ทีมข่าวฟังว่าเมื่อวันที่ 26 เมษายนมีโทรศัพท์ติดต่อเข้ามาอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองมุกดาหารแจ้งว่ามีเงินเข้าบัญชีมากผิดปกติอาจมีส่วนพัวพันกับยาเสพติด
ตอนมันแจ้งสอสยังติดต่อได้นะ
ให้ผู้เสียหายโอนเงินเพื่อตรวจสอบ
ถ้าทำที่สอสทำได้เลย
ซึ่งขณะนั้นผู้เสียหายไม่มีแอปพลิเคชันธนาคารในโทรศัพท์มือถือปลายสายจึงแนะนำให้โหลดแอปพลิเคชันเพื่อทำการโอนเงิน
รูปภาพรูปอะไรที่ว่าเขานั่น อยู่ตอนนึงเขาบอกให้กดโอนเงิน ผมก็ถามว่ากดทำไมเขาบอกสารวัตรต้องการดูยอดเงินมีเท่าไหร่ใช่ไหมล่ะเอาผมก็กดไป เสร็จแล้วเขาบอกเลขบัญชีสารวัตรบอกนี่เลขบัญชีสารวัตรนะ เขาบอก ให้กดเลข1และ0 6ตัว เขาไม่บอกเงินล้านนะเขาบอกให้กดแบบนั้นผมก็กดตามเข้าไปตอนนั้นก็เคิมตามเข้าไปเลย เสร็จแล้วเขาพอบอกกด บอกให้กดยืนยัน พอยืนยันปุ๊บมันขึ้นเป็นชื่อผู้หญิงขึ้นมา ขึ้นชื่อผู้หญิงว่าผมก็เอะใจผมก็ถามเอ้า ทำไมบอกบัญชีสารวัตรทำไมเป็นผู้หญิง ผมก็รู้ตัวว่าโดนหลอกแล้วใช่ไหมล่ะ
เพียงเวลา 5 ชั่วโมงเท่านั้นอดีตตำรวจนายนี้โอนเงินไปจำนวน 1 ล้านบาทแต่เมื่อโอนเงินไปแล้วปลายสายยังติดต่อให้โอนเงินซ้ำแต่ผู้เสียหายไม่ยินยอมและรู้ตัวว่าถูกหลอกจึงเดินทางไปพบพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์เพื่อให้ช่วยเหลือติดตาม
ตอนมันแจ้งสอสยังติดต่อได้นะ
นอกจากนี้ผู้เสียหายอีกคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจโรงงานผลิตเบเกอรี่ย่านลาดพร้าวก็ถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรศัพท์หาอ้างเป็นเจ้าหน้าที่กรมสรรพากรแจ้งเรื่องค้างภาษีพร้อมแชทไลน์ส่งลิงก์เพื่อให้ส่งงบการเงินประจำปีและให้อัปเดตข้อมูลส่วนตัว แต่เมื่อกดลิงก์แล้วหน้าจอโทรศัพท์มือถือค้างและดับไป
คุณจะต้องตามเหมือนสรรพากรทั่วไปอ่ะเขาก็บอกว่าคุณจะต้องอัปเดตข้อมูลนะที่ยังไม่ได้ส่งงบเนี่ย ต้องรีบอัปเดตนะแล้วเพียงแค่แบบเป็นแค่เว็บไซต์อ่ะที่เราจะเข้าไปอัปเดตอ่ะ แค่นั้นเลยก็คือโดนรีโมทเลย นอกนั้นเราไม่ได้แตะอะไรมือถืออีกเลยคือจบแค่นั้นเลย ใช่คือเราก็เลยไม่ได้เอะใจในตอนแรกเพราะ เขาก็อ้างว่าสรรพากรสรรพากร เหมือนกันหมด
หลังจากระบบทำการโอนเงินเอง 2 ล้านบาท ผู้เสียหายรีบโทรไปยังธนาคารต้นทางเพื่ออายัดบัญชี พร้อมแจ้งความที่สถานีตำรวจนครบาลโชคชัย ก่อนเดินทางไปพบตำรวจไซเบอร์เพื่อให้ช่วยติดตามคดี การออกมาร้องเรียนในครั้งนี้ต้องการเตือนภัยให้กับผู้เสียหายให้เห็นถึงกลโกงของแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลายมุม พร้อมขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจติดตามคดีอย่างถึงที่สุด
ออกมาแจ้งสอส
อุษาเอี่ยมสุวรรณไทย PBS รายงาน
ที่เกิดขึ้นนะครับผู้ชมครับเรามีความเชื่อมั่นว่ารายการสถานีประชาชนนะฮะเรามีการเตือนด้วยความถี่มากเป็นระดับต้นๆของเมืองไทยขนาดเตือนแบบนี้นะฮะยังพบผู้เสียหายเกิดขึ้นทุกวันด้วยนะฮะวันนี้เราต้องหาทางออกแล้วก็เพื่อที่มีการประกาศไปว่าอุทาหรณ์ในการที่จะรับมือกับกระบวนการเหล่านี้เนี่ยจะต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ
ผมไปเปิดบัญชีไว้ที่มุกดาหาร
ค่ะ
แล้ว ผู้ เขาจับไอ้ผู้ ต้องหายาเสพติดได้ โอนเงินมาให้ผม9.6 ล้าน
โอ้โฮค่ะ
แล้วผมได้ค่าตอบแทน960,000 ครับ
ค่ะ
แล้วก็บอกว่า จะให้ผมไปแจ้งความภายในสองชั่วโมง อันนี้ผมบอกไปไม่ได้ พอไปไม่ได้เขาบอกเดี๋ยวจะสอบสวนทางไลน์
ค่ะ
คราวนี้ก็เปิดไลน์คุยกับผม
วิดีโอคอลไหมคะหรือว่า call โทรศัพท์คุยกันเฉยๆคะ
โทรศัพท์ครับโทรศัพท์ไลน์
ค่ะไม่เห็นหน้าเขานะ
ครับ ตอนแรกเขาให้ดูบัตรดูแล้วก่อนเขาถ่ายเป็นห้องสอบสวนห้องอะไรแล้วก็เชื่อใจครับ
อืม
อืม
ถ่ายให้ดูแล้วก็ พอนั่นปุ๊บเขาก็ ทำมาว่าสอบสวนผมทางไลน์เขาก็ถามชื่อผมอะไรผมแล้วก็
ค่ะ
ถามว่ามีบัญชีกี่บัญชี ผมก็บอกตามตรงว่ามีกี่บัญชีแล้วก็ คราวนี้บัญชีธกสผมไม่บอกเขาว่าเขาถามยอดเงินเท่าไหร่ผมบอกมีล้านกว่า
อ๋อเผลอไปบอก
อืม
ไปบอกเขา
ยอดเงินในจำนวนบัญชีตรงนี้ด้วย
ครับครับ
ค่ะ
เสร็จแล้วก็
อืม
เขาก็ถามว่าสมุดบัญชีอยู่ที่ไหนผมบอกอยู่บ้าน ตอนนั้นผมอยู่โรงพยาบาลครับไปเอายา
ค่ะ
เขาบอกให้กลับบ้านไปเอาบัญชีมาเดี๋ยวธนาคารจะปิด ให้มาทำ ไอ้ที่โอนทางโทรศัพท์อ่ะ
ค่ะ Mobile Bank
เขาว่าโทรศัพท์มาหาเขาให้ผมมานั่งที่รถตอนนั้นฝนตกด้วยก็ผมมานั่งที่รถแล้วก็
อืม
เขาก็บอกให้ผมกด แอปนะครับผมไม่เคยว่ากดตามเขาบอก กดไปเรื่อย
กดตัวเลข
ตาม ครับ
ตัวเลขตามที่เขาแจ้งมาหรือว่ายังไงฮะหรือว่ากดรหัส
กดแอปก่อนคราวนี้มันขึ้นว่า ไอ โอนเงินเนี่ยมันเขาบอกให้กดที่โอนเงินผมก็ถามว่าทำไมต้องกดโอนเงินเขาบอกว่า
ค่ะ
สารวัตรก็ต้องการดูว่า เงินมีเท่าไหร่ใช่ไหมครับ
อืม
คราวนี้ผมก็กดโอนเงินปุ๊บเขาก็บอกกดเลข1และ 0 6ตัว
อืม ครับ
ผมก็กดตามเขา คราวนี้ก็บอกกดยืนยัน ผมกดยืนยันปุ๊บขึ้นมันเป็นชื่อผู้หญิงขึ้นมา
อา
ผมก็เอะใจเอ้าไหนบอกชื่อสารวัตร มันก็เงียบไปเงียบไปผมก็ปิดโทรศัพท์ ก็นึกขึ้นได้ว่าโดนหลอก
โดนหลอกแล้วตอนนั้นรู้ตัวแล้ว
ครับ รู้ตัวแล้ว
เดี๋ยวต้องคุยกับคุณผู้ชมอย่างนี้นะฮะบางคนจะถามว่าทำไมตำรวจยังถึงแบบถูกหลอกได้ แต่ว่าท่านณรงค์ฤทธิ์เนี่ยท่านเป็นผู้สูงวัยด้วย
ครับ
พอเผยตัวเลขนะ70ปีนี่ผมบอกได้เลยใช่ไหมฮะท่านอายุ70ปีนะฮะแล้วไปโรงพยาบาล
ครับ
ไม่เคยเจออะไรลักษณะแบบนี้มาก่อนเลย
ไม่เคยเจอทำแอปทำอะไรผมไม่เคยทำนะโอนโทรศัพท์ไม่เคยทำเลย
ที่บอกแอปก็ไม่เคยทำเนี่ยเนื่องจากว่าผู้ก่อเหตุก็ลวงเราให้เราทำตามเนื่องจากว่าเป็นคนดีมากแล้วก็ต้องการแสดงความบริสุทธิ์ใจถูกต้องไหมฮะ
ครับครับ
เราไม่เคยมายุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเลย
ไม่เคยครับไม่เคย
แล้วทำไมเราถึงกลัวนะฮะ
เขาบอก
ทั้งๆที่เราไม่ได้ยุ่งเกี่ยวเลยมันมีอะไรที่โดนใจเรา มันโป๊ะนึงเนี่ย
เขาบอกเดี๋ยว
จึงยอมทำตามเขา
สารวัตรเขาจะออกหมายจับใช่ไหมเขาบอกว่าจะออกหมายจับเรื่องฟอกเงินว่าเราฟอกเงิน
อืมอืม
คราวนี้ผมก็อ้าว ผมก็บอกผมไม่เคยทำแล้วก็เขาบอกว่าเดี๋ยวต้องมาแจ้งความภายใน2 ชั่วโมงถ้าไม่แจ้ง ก็เดี๋ยวจะออกหมายจับ
อืม
ผมก็กลัวอันนี้กลัว เขาบอกเอางั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวสอบทางไลน์นะ
อืม
สอบทางไลน์ก็คือว่าคุยไลน์แชทคุยกัน
ครับ อ้าวครับครับ
ที่บอกว่าเห็นตอนแรกเนี่ยวิดีโอคอลหรือเปล่าฮะที่บอกเห็นบัตรเห็นอะไรด้วยเห็นหน้าตาด้วยไหมของผู้ก่อเหตุปลายสาย
ครับครับ ครับครับ
แต่ว่าปิดแมสไหมฮะหรือว่าเห็นหน้าของเขาเลย
หน้าเขาเห็นให้เห็นบัตรตำรวจเป็นบัตรตำรวจ
เป็นรูปมา
เขาส่องไปที่บัตรของเขา
เป็นรูปบัตร ครับครับบัตร
ซึ่งอาจจะเป็นการแอบอ้าง
แอบอ้างคือตำรวจตรงนี้มีจริงร้อยเวรคนนี้ชื่อ ร้อยตำรวจโทธีระ รองทรัพย์ครับมีจริงตัวเขามีจริง
ค่ะ
ฮะท่านรู้จักเหรอฮะหรือว่าท่านไปค้นหาในอินเทอร์เน็ต
ตัว ไม่มาเจอตอนหลังผมโทรคุยกับเขาเขาก็บอกว่า
อ๋อ
อืม
เขาโดนมา3 4 5 ครั้งแล้ว
อ๋อ
ที่คนอ้างเงี้ย
อ๋อ
คือมีคนเอาชื่อของท่านรวมถึงหน้าตาของท่านน่ะไปหลอกแบบนี้ด้วยเขา
ไม่อย่างนั้นเขาหน้าไม่ใช่เขา
อ๋อหน้าไม่ใช่เขาเปลี่ยนคนอีกด้วยแต่ยืม
ถ่ายบัตร
แต่บัตร
ชื่อเขาไป
ปลอมบัตรขึ้นมา
ชื่อจริง เป็นบัตรตำรวจผมก็รู้
ค่ะ
ใช้ชื่อเลยเอ๊ะเดี๋ยวบัตรสมัยก่อนกับบัตรสมัยนี้เป็นยังไงฮะต่างกันไหมฮะ
ใช่ไหม เป็นบัตรตำรวจเลย ไม่ต่างครับ
เหมือนกันเลย
คล้ายๆกันเลยสมัยของท่านมีก็คือว่าคล้ายๆกัน
คล้ายๆกันเลย คล้ายๆกัน
เห็นแล้วก็เลยอ้าว
อ๋อ
อ้าวผมรู้
น่าจะใช่
เป็นบัตรตำรวจมีตาปั๊มตาอะไรเหมือนก็เหมือนบัตรผมนะครับ
เป๊ะเลย
แล้วหน้าของคนที่เราคุยไปสายไม่เห็น
ไม่เห็นก็ไม่เห็น
อืม
แต่ได้ยินเสียง
ผมตอนคุยอ่ะ หน้าผมเขาเห็นแต่ว่าเขาจะเห็นนะรูปโรงพักอะ
แวบ
รูปโรงพักก็จะถ่ายตลอดถ่ายคล้ายๆแบบ background เลยอะ
ๆบรรยากาศรอบข้างเป็นยังไงเสียงคอมแบทเสียงวิทยุมีด้วยไหม
ไม่มีแล้วถ่ายภาพนิ่งเลยภาพนิ่งบนหน้าโรงพักเลย
อ๋อเป็นภาพนิ่ง
อ๋อ
ขึ้นโรงพัก
หมายความว่าสามารถไปก๊อบปี้ภาพจากที่อื่นได้แล้วก็มาส่งไลน์ให้เราระหว่างที่เราคุยก็เปิดดูภาพนิ่งที่เขาส่งให้ว่าผมอยู่ที่สภ.จริงๆนะ
อืม
ครับ
เรื่องนี้มันน่าสนใจตรงนี้ค่ะเขาใช้วิธีการหลีกเลี่ยงว่าให้โอนเงิน1ล้านบาทนะคะแต่เขาใช้คำว่าให้กด1และกด0ตามอีก6ตัวนั่นหมายความว่ายอด1ล้าน
ครับ
ตอนนั้นเรารู้สึกตัวหรือยังคะว่าเฮ้ยกด1และ0อีก6ตัวนั่นคือล้านหนึ่ง
ผมคิดว่าเป็นรหัสหรืออะไรแบบว่าสารวัตรเขาบอกจะให้สารวัตรยืนยันให้สารวัตรเห็น
อ๋อ
อืม
ค่ะ
ผมก็กดตามเขา คราวนี้พอกดยืนยันไม่ใช่ชื่อสารวัตรผมต้องเอะใจครับ
ครับ ครับ
อืม
เป็นชื่อผู้หญิงขึ้นมา
ค่ะก็เลยรู้แล้วก็ไปแจ้งความและคดีตอนนี้คืบหน้าอย่างไรบ้างคะตำรวจแจ้งว่าอะไรบ้างคะ
เขากำลัง จะสอบพยานอยู่ครับวันนี้ว่าจะเรียกไอ้พยานธกส.ไปสอบ
อ๋อเดี๋ยวได้คุยกับตำรวจไซเบอร์นะฮะสักครู่
ค่ะ
ครับ
หนึ่งฮะแต่ว่ามีอีกกรณีหนึ่งก็ต้องบอกว่าเราก็เตือนภัยตลอดเหมือนกันไปเกี่ยวข้องที่แอบอ้างเป็นสรรพากรแต่ลักษณะแบบนี้ฮะอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยระวังมากยิ่งขึ้นเนื่องจากว่าผู้ก่อเหตุก็จะลวงว่าให้มีการกดลิงก์ด้วยคุยกับคุณโดนัทฮะคุณโดนัทเนี่ยเสียหายไป2 ล้าน
ใช่
รูปแบบของผู้ก่อเหตุที่จู่ๆเราไปเจอเนี่ยคือยังไงฮะเขาโทรเข้ามาหาเราแล้วพูดข้อมูลอะไรที่มันตรงกับใจเรายังไงฮะ
คือต้อง